คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิด คิดสนุก สนุกคิด คิดสนุก
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคิดสนุก วันนี้ได้สนุกกับพี่สโตนครับ พี่สโตนเตรียมเกมมาเล่นกับเด็กๆนะครับวันนี้คือเกมคำถามชวนคิดสนุกครับเด็กๆพี่สโตนอยากฝึกให้เด็กๆทุกคนนะครับตั้งคำถามครับ วิธีการเล่นเกมนี้ไม่ยากครับนั่นคือการตั้งคำถามเก็บข้อมูลและหาคำตอบให้ได้ว่าสิ่งปริศนาในวันนี้คืออะไร แน่นอนครับพี่สโตนไม่ได้มาคนเดียวครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสมาชิกคิดสนุกที่จะมาเล่นเกมด้วยกันในวันนี้คือใครไปพบกับเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องสิงห์น้องคิรินและ
แม่บิ๋มค่ะ
คุณแม่ด้วยนะครับ โอ้โหน้องคิรินน้องสิงห์ชอบอ่านหนังสือใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
พี่สโตนแอบเห็นหนังสืออยู่ข้างหลังเพียบเลย ชอบอ่านหนังสือเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ
อืมสัตว์ครับ
อ่าศาสตร์แล้วชอบพวกเรื่องเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์หรือเทคโนโลยีบ้างไหมครับ
ชอบครับ
อืมงั้นดีเลยครับเพราะหมวดที่เราจะมาเล่นกันในวันนี้นะครับคือเรื่องของพลังงานทดแทนครับเด็กๆเด็กๆครับในปัจจุบันนะครับพลังงานไฟฟ้าที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ครับส่วนใหญ่แล้วมาจากเชื้อเพลิงประเภทฟอสซิลครับ น้องคิรินครับน้องสิงห์ครับรู้ไหมว่าเชื้อเพลิงประเภทฟอสซิลนั้นได้มาจากอะไรบ้างครับ
จากน้ำมันครับ
ถูกต้องครับน้ำมันดิบครับขออีกหนึ่งข้อครับ
ถ่านหินครับ
ใช่แล้วครับถ่านหินน้ำมันดิบและยังมีก๊าซธรรมชาติด้วยนะครับ ซึ่งเชื้อเพลิงฟอสซิลเหล่านี้ครับเป็นเชื้อเพลิงเป็นพลังงานในรูปแบบที่สิ้นเปลืองนะครับเมื่อมีการใช้ไปเรื่อยๆก็จะหมดไปครับนอกจากนั้นนะครับยังสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทำให้เกิดมลพิษได้ด้วยครับ มนุษย์จึงคิดค้นหา พลังงานจากแหล่งอื่นๆครับเราจึงเรียกว่าพลังงานทดแทนนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันเลยดีกว่าวันนี้คำตอบจะเป็นพลังงานทดแทนอะไรถ้าอยากรู้ก็ต้องตั้งคำถามครับเด็กๆคำถามข้อที่หนึ่งมาเลยครับ
เป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดใช่หรือไม่ครับ
พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดเป็นพลังงานหมุนเวียนใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ปิ๊งปองใช่แล้วครับขอคำถามข้อต่อไปครับ
เป็นพลังงานที่จับต้องไม่ได้ใช่หรือไม่ครับ
อืมพลังงานนี้ได้จากสิ่งที่จับต้องไม่ได้ใช่หรือไม่คำตอบก็คือ แอนไม่ใช่นะครับพลังงานนี้ได้จากสิ่งที่เราจับต้องได้ครับแต่จะเป็นอะไรต้องลองถามดูครับจะได้ข้อมูลเพิ่มนะครับ ขอคำถามข้อที่สามครับ
พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ต้องเอาไปเผาใช่หรือไม่คะ
พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ได้จากกระบวนการเผาใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ปิ๊งปองถูกต้องครับ เยี่ยมมากๆเลยครับคำถามข้อต่อไปข้อที่สี่
เป็นพลังงานที่ปลาอยู่ได้ใช่หรือไม่
เป็นพลังงานที่ปลาอยู่ได้ใช่หรือไม่นะครับน่าจะหมายถึงว่าปลาอยู่ในต้นกำเนิดของการทำสร้างพลังงานนั้นใช่หรือไม่นะครับคำตอบคือ แอนไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นตัดไปได้เลยครับไม่ใช่พลังงานจากน้ำแน่นอน เป็นคำถามที่ช่วยในการตัดช้อยส์ได้ดีมากๆเลยนะครับ ขอคำถามข้อต่อไปข้อที่ห้าครับ
พลังงานนี้เป็นพลังงานที่อยู่ทั่วกรุงเทพใช่หรือไม่ครับ
โอ้โหคำถามนี้สุดยอดครับพลังงานนี้ได้มาจากสิ่งที่อยู่ทั่วไปในกรุงเทพใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ปิ๊งปองถูกต้องครับอืมสิ่งนี้เราสามารถมองหาได้ทั่วไปเลยครับจะเป็นอะไรนะ ถามได้ดีมากๆครับ คำถามข้อต่อไปข้อที่หกครับ
พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนใช่หรือไม่คะ
พลังงานนี้เป็นพลังงานที่ช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ใช่หรือไม่คำตอบก็คือ ปิ๊งปอง ใช่แล้วครับ โอ้โหเด็กๆตอนนี้เรามีข้อมูลเยอะแยะเลยนะครับพลังงานนี้เป็นพลังงานหมุนเวียนนะครับพลังงานนี้ได้จากการเผาพลังงานนี้หาได้จากสิ่งต่างๆทั่วไปในกรุงเทพและที่สำคัญครับช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วยจะเป็นพลังงานอะไรเด็กๆรู้กันแล้วหรือยังครับ
รู้แล้วครับ
อ่ารู้แล้วเหรอครับน้องคิรินน้องสิงห์แต่อย่าเพิ่งตอบครับเพราะเรายังเหลือคำถามอีกหนึ่งข้อด้วยกันครับเรามาถามให้แน่ใจกันเลยดีกว่า
พลังงานนี้เป็นพลังงานที่เอาถุงเท้าพลาสติกมาทำเป็นพลังงานใช่หรือไม่
พลังงานนี้สามารถนำเอาถุงเท้าเก่าหรือพลาสติกมาผลิตเป็นพลังงานได้หรือไม่ คำตอบก็คือ ปิ๊งปองใช่แล้วครับ เย้เอาละครับข้อมูลเราเยอะแยะมากมายเลย น้องสิงห์ครับน้องคิรินครับรู้คำตอบแล้วชัวร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้าชัวร์ ตอบดังๆให้พี่โตนชื่นใจเลยครับพลังงานทดแทนนี้คือพลังงาน
ขยะครับ
คำตอบก็คือพลังงานขยะถูกต้องครับ เย้ เก่งมากๆเลยนะครับเอ๊ะว่าแต่น้องสิงห์ครับน้องคีรินครับรู้ได้จากคำถามไหนครับว่าคือพลังงานจากขยะครับ
ตอนคำถามที่บอกว่าเอาเป็นถุงเท้าเก่าพลาสติกไปเป็นพลังงาน
อ่าคำถามนี้เป็นคำถามสำคัญมากๆเลยนะครับ แล้วน้องคีรินล่ะครับ
รู้จักที่มันกองอยู่ข้างถนนครับ
อืมที่บอกว่าอยู่ทั่วๆไปในกรุงเทพใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่าพูดถึงขยะนะครับพี่โซนอยากรู้ว่าที่บ้านของคุณแม่น้องคิรินน้องสิงห์นะครับมีวิธีในการแยกขยะอย่างไรบ้างครับ
ก็ที่บ้านนะคะเราก็จะ ให้เด็กๆอะค่ะแยกมีขยะเปียกแล้วก็ขยะแห้งที่มากไปกว่านั้นก็จะมีแยกออกมาเป็น
กระป๋องพลาสติกแล้วก็พลาสติกยืดแล้วก็มีซองขนมอะไรเงี้ยครับกล่องนมกล่องผลไม้
อือหือเยี่ยมมากๆเลยนะครับขอบคุณวิธีการแยกขยะนะครับจากคุณแม่น้องคิรินนะครับน้องสิงห์นะครับวันนี้ก็ขอบคุณที่มาเล่นเกมด้วยกันนะครับแล้วมาร่วมสนุกด้วยกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายครับ เด็กๆครับขยะนะครับฟังดูเผินๆเหมือนจะไร้ค่าครับแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเพราะขยะเหล่านี้ครับสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยครับไม่เว้นแม้กระทั่งการสร้างพลังงานนั่นเองครับและตอนนี้ครับมีอีกเกมมารอเราอยู่แล้วนะครับเด็กๆเกมวันนี้อีกเกมคือเกมเอ๊ะสีอะไรนะไปเล่นด้วยกันเลยครับเกมเอ๊ะสีอะไรนะ เด็กๆจะมีเวลาสามสิบวินาทีในการบอกสีที่เห็นไม่ใช่อ่านตัวอักษร เมื่อเด็กๆบอกสีที่ถูกต้องจะได้รับหนึ่งดาวเด็กๆทั้งบ้านที่ดูอยู่ก็เล่นเกมไปพร้อมๆกับสมาชิกคิดสนุกด้วยกันเลยสู้ๆนะครับเด็กๆ
ม่วง ส้ม แดงเขียว ม่วง เหลือง ส้ม แดง เขียว ชมพู เหลือง เขียว ม่วง
ส้ม เขียว ม่วง
และในวันนี้สมาชิกคิดสนุกอันดาทำสถิติเก็บดาวไปได้ทั้งหมด สิบห้า ดวง ยอดเยี่ยมมากๆเลยครับ ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกอันดาด้วยนะครับที่มาเล่นเกมด้วยกันวันนี้นะครับแล้วถ้าเด็กๆทางบ้านคนไหนนะครับอยากมาร่วมสนุกด้วยกันแบบนี้ครับก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกคิดสนุกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกครับ สมัครเข้ามากันเยอะๆนะครับ แล้ววันนี้เวลาของรายการคิดสนุกก็หมดลงแล้วนะครับเด็กๆแต่ความสนุกยังไม่หมดนะครับเด็กๆสามารถกลับมาพบกับรายการคิดสนุกได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลาดีๆแบบนี้ครับ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางช่อง เอ แอล ที วี ทีวีเรียนสนุกช่องดิจิตอลหมายเลขสี่วันนี้พี่สโตนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเด็กๆสวัสดีครับ